สนับสนุนรายการข่าวโดยแหนมยุคนแหนมชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่าน กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะก็มาติดตามสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมืองกันสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าหลายท่านก็ตกอกตกใจจริงๆตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับที่มีประเด็นของดีเจโกนะฮะดีเจชื่อดังเนี่ยนะครับตกลงมาจากตึกสูงหรือว่าโรงแรมนะครับจนเป็นเหตุทำให้เจ้าตัวนั้นเนี่ยนะครับ เสียชีวิตนะฮะผมก็ติดตามข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะคุณผู้ชมว่า เอคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบหลักฐานกับกล้องวงจรปิดนะฮะ คือไปเจอว่าดีเจโกเนี่ยเข้ามาพักที่โรงแรมวันที่สิบหกพฤศจิกายน แกมาพักคนเดียวนะครับ พักคนเดียวให้เบอร์มือถือก็ไม่ตรงไปตรวจสอบวงจรปิดสักประมาณเที่ยงครึ่งดีเจเนี่ยเดินออกจากห้องพักลักษณะครุ่นคิดอยู่ตลอดเดินเข้าออกห้อง ข้อมือข้างซ้ายเนี่ยมีผ้าพันแขนไว้แล้วก็มีรอยเลือดนะครับแล้วก็เดินออกไปทางบันไดหนีไฟขึ้นไปตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็เดินกลับห้องนอนเดินเข้าออกเนี่ยถึง สี่ห้า รอบก็ลองตีความดูนะครับว่าภาษากายในลักษณะเนี้ยเดินเข้าเข้าออกออกห้องหลายครั้งเนี่ยนะครับมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่มันหมายความว่าอย่างไรทีนี้ล่าสุดเนี่ยไปเจอข้อมูลสำคัญเลยฮะคุณผู้ชม นี่เป็นข้อมูลของคุณมดดำนะครับเพราะอยู่ในวงการดีเจทำงานอะไรแบบนี้ด้วยกันเนี่ยมดดำบอกนะฮะในรายการข่าวใส่ไข่เนี่ย บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยดีเจโกจัดรายการปกตินะ แล้วก็ไปเจอทั้งดีเจชาวชาวดาด้ายังพูดกันอยู่เลยแต่เขาพูดในรายการนะครับว่าจะจัดรายการวันนี้เป็นวันสุดท้ายนี่ไง นี่ไงคุณผู้ชมครับมันเหมือนกับว่าเป็นประโยคเป็นประโยคเป็นประโยคส่งสัญญาณละ แม้ว่าคุณแม่ที่เดินทางมาดูศพเนี่ยไม่อยากจะเชื่อ แล้วก็ยังคาใจเกี่ยวกับการเสียชีวิตในลักษณะนี้คือว่าง่ายๆเนี่ยไม่มีสัญญาณว่าดีเจโกจะฆ่าตัวตายมาก่อนนะครับแต่พอมาได้ยินได้ฟังคำพูดของมดดำที่บอกว่าเขาพูด ในรายการเหรอ ว่าจะจัดรายการวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุสลดขึ้นนะครับคือตอนนี้ทีมข่าวแล้วก็กองพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบกันแล้วนะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นเพื่อนในรายการตอนนี้ก็ออกมาแสดงความเสียใจไว้อาลัยนะครับใช้คำนี้นะไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากก็คือมีทั้ง อของใช้ของเขาที่วางอยู่จุดเกิดเหตุบนระเบียงนะครับนะที่ก่อนที่จะตกลงไป สองก็คือมีภาพจากวงจรปิดวงจรปิดมันก็จะทำให้เห็นว่าเขา มีใครทำร้ายเขาหรือเปล่านะมีใครอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหรือเปล่านะแล้วสามก็คือคำพูดจากพยานซึ่งเป็นคนที่จัดรายการด้วยกันบอกเจ้าตัวพูดเป็นในแล้วนะครับว่าจะจัดรายการวันนี้เป็นวันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามันก็มี มันก็มีสัญญาณมาแล้วอะคุณผู้ชมมันก็มีสัญญาณมาแล้วนะ อ่ะจากดีเจโกนะฮะคุณผู้ชมครับผมไปเร็วๆนะสรุปเป็นช็อตๆๆเลยนะครับไปดูเสี่ยแป้งกันบ้างเสี่ยแป้งนาโนดเนี่ยนะฮะหรือว่าเสือแป้งหรือจะเรียกแป้งธรรมดาก็ตามแต่นะครับนี่จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่แกหนีออกจากโรงพยาบาลที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้ว ผู้คุมเรือนจำเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วนะ นะสรุปก็คือผู้คุมเรือนจำเนี่ยนะฮะจะประมาทเลินเล่อรู้เห็นเป็นใจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคือหมายความว่าแกวางแผนมาหมดเลยครับ วางแผนมาหมดลองลองไล่ step ดูนะหลังจากที่เอ่อมันมันต้องมี มันต้องมีเกลือเป็นหนอนหนีออกมาง่ายดายขนาดนั้นนะเดินลงลิฟต์มาชิวๆมีลูกน้องมาลงมารับอะไรต่างๆนานาเปลี่ยนรถเปลี่ยนคันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยข่าวอีกนะปล่อยข่าวสับขาหลอกอีกนะครับไปถึงอัยการจำได้ใช่ไหมฮะปล่อยข่าวสับขาหลอกเรื่องการทวงเงินเรื่องการข่มขู่อะไรต่างๆนานาทำให้เกิดความไขว้เขวสับสนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับแกก็ขึ้นไปอยู่บนเขา นะล่าสุดเนี่ยมันไปปรากฏภาพออกมาคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมฮะปรากฏภาพออกมาที่บอกว่าเฮ้ย เสี่ยแป้งเนี่ยนะไปฉลองกับลูกน้องหรือเปล่านะ นี่ เสี่ยแป้งฉลองแหกคุก กับลูกน้องหรือไม่ความจริงออกมาแล้วนะสำหรับภาพนี้ดูได้ นะครับ <laughs> มีโซดงโซดาวันก่อนมีนักข่าวไปจำลองกินไก่สดอะไรพวกนั้นน่ะนะเพื่อจะรู้ว่าเสี่ยแป้งใช้ชีวิตอยู่อย่างไรคนก็เลยตกใจโอ้โห ออกจากคุกนะบารมีระดับมาเฟียขนาดนี้เลยเหรอนะแอคท่า action ล่าสุดคุณผู้ชมครับตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง บอกว่ากรณีปรากฏข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเปิดภาพแป้งนาโนดผู้ต้องขังคดีอุกฉกรรจ์กินเลี้ยงฉลองหลังหลบหนีออกจากโรงพยาบาลโดยในภาพมีคนร่วมกินเลี้ยงเนี่ยสิบหกคน และอ้างว่าสี่คนเนี่ยเป็นตำรวจในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วขอเรียนตามภาพที่ปรากฏนั้นเป็นเหตุการณ์ในอดีตซึ่งมีผู้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อ้าวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และที่สำคัญบุคคลที่อยู่ในภาพจำนวนสามคนก็คือนายสุนันท์หรือว่านายเจมส์และก็นายพงศักดิ์หรือว่าโดมและก็จิรวุฒิหรือว่าบอยตอนนี้ก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำภาพดังกล่าวไม่มีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์แต่ประการใดนะครับก็คือภาพเก่า ตั้งแต่ปีหกสามก็สามปีมาแล้วแถมคนที่อยู่ในภาพเนี่ยนะครับติดคุกทั้งสามคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ภาพของเสี่ยแป้งที่แหกคุกออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเหมือนกับราชาไม่ใช่นะครับแต่ที่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ที่สุดตอนนี้ เสี่ยแป้งอยู่ไหนนะเอาจริงๆเสี่ยแป้งเนี่ยสับขาหลอกตำรวจอยู่หรือเปล่าปั่นหัวตำรวจหรือเปล่าเป็นเดือนแล้วนะครับ ตามรายงานก็บอกว่าซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาบรรทัดนั่นแหละคนก็สงสัยว่าจริงเหรอไม่ใช่ว่าลงออกมาแล้วเหรอ ไม่ใช่คือเขาก็ต้องปั่นหัวสับขาหลอกตำรวจหรือเปล่า นะ เขาอาจจะไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้อาจจะไปต่างประเทศแล้วหรือเปล่าแต่ตอนนี้โฟกัสของตำรวจนะครับโอ้โหใช้งบประมาณเนี่ยเยอะมากนะกำลังคนงบประมาณอุปกรณ์เนี่ยทุ่มกำลังลงไป นะทุ่มกำลังไปที่เทือกเขาบรรทัด คุณผู้ชมก็จะจับได้ไหมนี่มันก็เป็นเป็นเป็นเดือนเอาว่ากันง่ายๆอีกไม่กี่วันก็ครบเดือนแล้วครับนะยังยังไม่รู้สี่รู้แปดเลยนะ ยังไม่รู้สี่รู้แปดนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกอีกหนึ่งข่าวนะทีนี้เออเออมาสรุปอันนี้นิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมครับเรื่องของอาจารย์อาจารย์เอกอะเรื่องของอาจารย์เอกพลังฝ่ามือ ฝ่ามือพลังจิตผมสรุปแบบนี้นะอาจารย์เอกเนี่ยตอนที่โดนดำเนินคดีนะ วันก่อนสบสเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุขไปแจ้งจับแกแล้วนะสามสามเรื่องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาตนะเอาหลักก่อนและมันจะรวมไปถึงพรบคอมด้วยหรือเปล่าเขาก็กำลังตรวจสอบกันอยู่นะคือเอ่อเถื่อนว่าง่ายๆสถานไอประกอบการอะไรของอาจารย์เอกเนี่ยนะครับถ้ายื่นถ้ายื่นแจ้งความแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวตำรวจก็จะต้องไปดำเนินคดีอันนั้นสามข้อหาชุดแรก ต่อมามีผู้เสียหายนะครับพ่อแม่แล้วก็ลูกลูกเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถแล้วก็เดินเดิน อาการเดินมีปัญหาและจมูกไม่ได้กลิ่นนะแล้วในแชทเนี่ยอาจารย์เนี่ยเรียกเงินเขาห้าพัน แล้วก็ขายขวดยาสองขวดขวดละหกร้อยห้าสิบรวมเป็น หกพันสามร้อย แล้วพอเขาไปถึงก็หยุมหัวเขาคลึงหน้าผากเขาสิบห้านาทีประมาณ สองสาม รอบนะอาการไม่ได้ดีขึ้น ทีนี้ที่บอกว่าไม่มีการเรียกเงินเนี่ยไม่ใช่นะครับคือถ้าดูตามเนี่ยผู้เสียหายกลุ่มล่าสุดแกเรียกเงินนะครับ แกเรียกเงิน แล้วในแชทเนี่ยในแชทเนี่ยอาจารย์เอกก็ดันไปรับปากเขาด้วยไง ว่ารักษาได้ หนึ่งเรียกเงินสองรักษาได้ และสามมันไม่หายไง มันจะหายได้ยังไงมันไม่รู้สึกอะไรเลยใช้ฝ่ามือพลังจิตเพราะฉะนั้น แบบนี้เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อเคลียร์นะมันจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเพื่อให้เกิดความเคลียร์นะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็เป็นทางฝั่งของ เอ่อก็เป็นทางฝั่งของทนายรณรงค์แก้วเพชร ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วพาผู้เสียหายเนี่ยไปที่กองปคบกองบัญชาการสอบสวนกลาง ไปที่ปคบกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไปแจ้งความแล้ว ก็รอรอติดตามมาดูนะฮะว่าภายหลังจากแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยนะผลจะออกมาเป็นแบบไหนมีทั้งคดีที่เกี่ยวข้องกับจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่านะส่วนคุณเมฆวินัยแกก็บอกคือคุณเมฆเนี่ยก็ต้องพูดในในอีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งเพราะว่าคุณเมฆเนี่ยแกก็โอ้โหป่วยแล้วก็รักษามาเยอะมากแกก็ต้องพยายามสู้หาทางดีที่สุดที่แกจะทำได้คือแกทำทุกวิธีเอาว่ากันง่ายๆ แกทำทุกวิธีอันไหนทำแล้วมันจะดี นะก็เป็นเรื่องที่เข้าใจนะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็น่าเห็นใจเมื่อวานที่ผมก็คุยกับคุณเมฆแล้วก็คุยกับเมียของคุณเมฆก็บอกว่าไม่ได้รับเงินรับงานนะครับ เออไม่ได้รับเงินรับงานใช้แล้วมันดีจริงแกว่าอย่างนั้นนะไม่ได้รับเงินรับงานแกก็พยายามทำทุกวิถีทางขอบคุณทุกคน นะขอบคุณทั้งหมอขอบคุณทั้งวิชาแบบเนี้ย นะคือคือมุมคุณเมฆเนี่ยก็จะมีอีกมุมหนึ่งไงเหมือนกับหลังพิงฝาอาการแกก็โอ้โหดูมันเจ็บปวดอะนะดูทรมานแกก็ต้องทำทุกอย่างนะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้รับงานมานะ ไม่ได้รับงานไม่ได้มีผลประโยชน์ว่ากันง่ายๆเพราะนั้นหลังจากนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วไง ว่าจะดำเนินคดีจัดคือตอนนี้อย่างต่ำๆในสามข้อหานะครับ อย่างต่ำเนี่ยมันจะไปสี่ห้าข้อหาหรือเปล่าไอ้สี่เนี่ยก็คือจะผิดพรบคอมหรือเปล่า ห้าเนี่ยหนักเลยนะฮะอันนี้จะผิดฐานฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ก็ไปลุ้นกันที่กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับอาจารย์เอกก็ก็งานเข้าเอาว่ากันง่ายๆก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองนะครับถ้าท่านไม่ได้ทำผิดกฎหมายคือมันมันต้องอยู่บนหลักของกฎหมายแล้วคนก็เรียกร้องนะไอ้ขวดยาเออะไรนั่นน่ะนะที่บอกว่าหยอดที่บอกว่ากินแล้วโอ้โหมันรักรักษาได้สารพัดโรคเขาก็บอกว่าไม่ใช่ยามันก็เหมือนกับเป็นการเลี่ยงบาลีหรือเปล่าบอกว่าเป็นคล้ายๆกับอาหารเสริม นะคล้ายๆกับเป็นอาหารเสริมแล้วก็มีอย.ติดอยู่หลาเลยนะทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าไอ้ตัวสรรพคุณเนี่ย ไอ้ตัวส่วนผสมเนี่ย มันมีอะไรบ้างแล้วอย.ที่ได้มาเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องประการใดเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันคือมันต้องคือใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อมันก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณถูกไหมครับแต่เรื่องการตรวจสอบเนี่ยหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องทำงานให้คุ้มค่าภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อดูแลสังคมให้เรียบร้อยจะได้ออกมายืนยันจะได้ออกมาการันตีว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยของอาจารย์เอกเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วถ้าผิดจะต้องจำคุกไหมจะต้องเอ่อทำอะไรยังไงบ้างถูกไหมครับแล้ววิธีการรักษาอะไรก็ตามแต่ตัวยงตัวยาเนี่ยปลอดภัยไหม นะเที่ยวไปกินเที่ยวไปหยอดเนี่ยไม่รู้นะครับว่ามันจะมีผลกระทบต่อร่างกายหรือว่าสุขภาพหรือไม่เพราะฉะนั้นหน่วยงานรัฐก็ควรที่จะเอาให้ชัด ถูกไหมฮะก็ควรที่จะเอาให้ชัด เออมาต่ออีกเรื่องหนึ่งดีกว่าอ่ามาดูการเมืองคุณผู้ชมครับเอ่อมาดูเรื่องวุ่นวุ่นของ วัยรุ่นก้าวไกลนะวัยรุ่นก้าวไกลคุณผู้ชมรู้จักเพจนี้ไหมวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาแฉภาพนี้ฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะแฉลั่นหรือเปล่านะเขาแฉภาพนี้ของ ของสสณัชชาสสกายของพรรคก้าวไกลรู้จักไหมฮะที่พูดจาเก่งๆอ่ะนะฮะ ภาพนั่งอยู่ในรถ เหมือนไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนสักแห่งเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อันนี้จะแฉสสกายแล้วนะฮะนะสสกายสสณัชชานะครับของก้าวไกลเขาบอกว่าทุกคนครับเป็นผู้ช่วยสสกายก้าวไกลมันดีแบบนี้อยากลกยกเลิกเกณฑ์ทหารโจมตีทหารมาโดยตลอดแต่มีทหารมาขับรถรับส่งถึงสนามบินน่าอิจฉาอ้าวสสกายหรือว่าทีมงานสสกายเนี่ยนะครับมีเอาทหารมารับใช้เหรอเนี่ยถ้าพูดแบบนี้ไหนคุณอยากยกเลิกเรื่องของการเกณฑ์ทหารโจมตีปฏิรูปกองทัพอะไรต่างๆนานาทำไมเอาทหารมารับใช้ นะไปปฏิบัติภารกิจมีทหารเป็นพลขับเอามารับใช้อย่างนั้นอย่างนี้ใช้ได้ที่ไหนแบบนี้เอ้านะเอาคืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่าคุณผู้ชมมันก็จะประมาณแบบนั้นปรากฏว่าสสกายออกมาหัวเราะตลกเลยครับ เออออกมาหัวเราะตลก บอกว่าไอ้ที่ถูกแฉให้ทหารไปรับส่งสนามบินเนี่ยแค่ผู้ช่วยสสแกล้งเพื่อนทหารเท่านั้นเขาแกล้งเพื่อนทหาร ยังไงฮะแกล้งเพื่อนทหารนะไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวอ้าง นะ เออออกมาโพสต์ คุณกายบอกแบบนี้นะฮะว่าอืม คุณกายหัวเราะครับ นะบอกว่าเรื่องที่เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือผู้ช่วยของตนไปโพสต์ข้อความในเชิงหยอกล้อกับเพื่อนของเขาที่ไม่ได้เจอกันมานานซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเนื่องจากการเดินทางในครั้งนี้เป็นภารกิจส่วนตัวที่จะต้องนำเรื่องของกรรมาธิการมาชี้แจงต่อผู้สูงอายุในความเป็นจริงตนไม่ได้มีการประสานใครเลยจึงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว จึงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะมีหน่วยงานราชการเนี่ยหรือว่าพลทหารมารับเป็นเรื่องหยอกล้อนะ แล้วคุณสสกายเนี่ยบอกว่า ผมเองเนี่ยเอ้ยแกเป็นทหารรับใช้เก่านะ เป็นพลชงกาแฟเก่าเป็นทหารที่เคยถูกเรื่องราวเหล่านี้เราต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดเพราะนั้นมันตลก ถ้าเกิดตนต่อสู้เรื่องนี้ผมเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีรถของสสเขตอยู่แล้วแต่ผมยังไปทหารมารับอีกมันไม่สมเหตุสมผลฟังข่าวดูแล้วก็เป็นเรื่องตลกไม่คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่พอไปไล่ดูก็เข้าใจ ก็เข้าใจ ต้องยอมรับความผิดพลาดในการที่ผู้ช่วยของตนไปโพสต์ข้อความหยอกล้อแบบไม่ถูกต้องเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งยศทั้งตำแหน่งก็ไม่ใช่เพราะเพื่อนของผู้ช่วยคนนั้นเพิ่งเป็นทหารอายุประมาณสามสิบปีไม่ได้มียศเป็นพันจ่าคาดว่าน่าจะเป็นยศจ่าธรรมดาโดยตนได้สอบถามไปยังผู้ช่วยเลยว่าไปโพสต์อย่างนั้นทำไมก็ได้รับคำตอบว่าเขาแกล้งเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน นะตนจึงบอกไปว่าแกล้งอย่างนั้นไม่ได้ในทางการเมืองนะครับแกล้งอย่างนั้นไม่ได้ในทางการเมืองเมื่อถามว่าแล้วแบบนี้จะเอาคืนหรือเปล่าเนื่องจากระบุชื่อชัดเจนคุณณัชชาบอกว่าไม่เอาคืนอะไรหรอกตนว่าเป็นเรื่องดีซะอีกถ้าเกิดการตรวจสอบล่าสุดเห็นคุณแทนคุณจิตอิสระรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคทางเพศนะครับก็สามารถโทรมาแจ้งได้เลยนะจะไปยื่นตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะการเดินทางครั้งนี้นะประสานใครมารับไม่ได้หรอกเพราะเป็นการเดินทางส่วนตัวและก็ไม่ได้แจ้งใครการที่อยู่ดีๆเพื่อนผู้ช่วยตนมารับแล้วมากล่าวหาว่าเป็นพลทหารรับใช้อย่างนี้ตนก็ไม่เห็นด้วยตนไม่สนับสนุนหากจะเป็นการกระทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ตั้งคำถามสสกายบอกว่าเป็นเรื่องดีนะนะมันจะได้เกิดการตรวจสอบให้ให้กระจ่างชัดไงคุณผู้ชมมันจะได้เกิดการตรวจสอบให้ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวมาดู คือเพจ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเขาก็ไม่ยอมนะฮะ หลังจากจะชี้แจงออกมาแบบนั้นเขาก็โพสต์ภาพนี้อีก คุณผู้ชมเอาไปดูได้นะในเพจเขาอะนะครับ แล้วเขาก็แฉบอกว่า ทุกคนคะทำไมเจ้าหน้าที่ประสานงานกลุ่มสสกายบางขุนเทียนดูร้อนลนจังอ้าว ไม่ผิดก็อย่าไปกลัวการตรวจสอบจากชาวบ้านอ่าไม่ผิดก็อย่าไปกลัวสิแต่เมื่อสักครู่เนี่ยสสกายก็บอกว่าดีแล้วช่วยกันตรวจสอบช่วยกันดูนะสสเป็นผู้แทนประชาชน นะแล้วก็ปิดท้ายที่รูปนี้ฮะโอ้รูปนี้มาชุดใหญ่เลยอะดูนะ เขาบอกว่าภาพมันบังเอิญ คือพยายามจะตั้งคำถามว่าเออ ชี้แจงมันยังดู มันยังดูไม่เคลียร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ เขาบอกว่าทุกคนคะสสพี่กายยอมรับว่าคนในภาพเป็นผู้ช่วยสสจริงแต่เป็นการโพสต์เล่นกันระหว่างเพื่อนและข้อความไม่ใช่เรื่องจริงมาดูกันทีละภาพว่าผู้ช่วยสสโพสต์ว่าอะไรเห็นไหม นี่มาดูทีละภาพ เขาก็เลยโพสต์ภาพไปไทม์ไลน์เลยมาดูทีละภาพ เขาบอกว่าภาพแรกเนี่ยเสร็จงานส่วนตัวแล้วไปงานหลวงบ้างไปภูเก็ตอีกแล้วได้ติดตามประธานกรรมาธิการตำรวจภาพที่สองเขาก็บอกว่าอุ๊ย อุ๊ยบังเอิญเจอท่านประธานกรรมาธิการตำรวจภาพที่สามสวัสดีภูเก็ตขอบคุณพลขับพันจาหนุ่มพันจามดมากครับที่มา standby อำนวยความสะดวกและภาพสุดท้ายก็บอกว่าถึงที่พักปลอดภัยพรุ่งนี้ลุยต่อขอบคุณผอ.นพพรมากครับที่เมตตาส่งน้องๆทหารเรือมารับส่งในทริปนี้คำถามก็คือถ้าโพสต์เล่นโพสต์เดียวอ๋อเขาบอกว่าถ้าโพสต์เล่นโพสต์เดียวเนี่ยมันยังพอเชื่อได้แต่ผู้ช่วยที่ลงเป็น story เลยนะคะใครเห็นแล้วก็ต้องเชื่อมันดูเป็น story อะนะมันดูเป็นลำดับพี่กายแน่ใจนะครับว่าโพสต์เล่นๆแบบนี้เข้าข่ายนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไหมคะแล้วพี่กายจะรับผิดชอบกันอย่างไรเห็นไหม โอ้โหนะ ก็ ก็ก็ ก็ก็ดีครับเป็นการตรวจสอบการทำงานของสส คือสสต้องโดนตรวจสอบได้นะไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนนะการปฏิบัติงานการลงพื้นที่ยิ่งเป็นกรรมาธิการนะที่ไปทำงานในพื้นที่ต่างๆนะครับอ่ะผมก็มาสรุปข่าวสั้นๆนะครับให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับทราบนะฮะวันนี้ผมยุคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนและถ้ามีข่าวด่วนข่าวสำคัญอะไรเนี่ยก็จะรีบเอามารายงานให้ได้รับทราบทันทีครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง สาม มร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอ่าเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบแต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแล้วครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ